ครับผมนะก็สวัสดีนะพี่ๆทุกท่านเลยนะวันนี้มาเจอกันเหมือนเดิมนะก็จะเจอกันทุกวันนะครับหวยฮานอยนะครับหวยลาวหวยไทยนะครับ ก็จะลงให้นะตามในนี้เลยนะครับก็วันนี้นะมาเจอกันในคลิปหวยฮานอยนะครับ ก็สำหรับเมื่อวานนะครับก่อนเลยนะเมื่อวานนะครับก็ได้เด่น5และเด่น4นะครับก็ เข้าไปที่เด่นนะครับเลข51นะครับตัวเจาะ51นะครับแล้วก็ใครเล่นสายลูดสายวิ่งนะครับก็ เมื่อวานจะเข้าไปที่ เด่น5และเด่น4เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับมาดูกันต่อนะครับว่าวันนี้นะครับจะได้ตัวเด่นตัวไหนนะสำหรับหวยฮานอยวันที่12นะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กันนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้เด้งเด้งเด้งนะครับก็มาดูกันนะครับรับชมไปพร้อมกันนะครับก็สำหรับใคร ที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับพี่น้องนะครับมาพูดคุยกันนะครับก็ ID Line ตามที่ขึ้นให้นี้เลยนะครับก็แอดเข้ามานะครับ ID Line ส่วนตัวเดี๋ยวจะพาเข้ากลุ่มนะครับก็เป็นกลุ่มของผมเองนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับตามที่บอกนะครับเหมือนเมื่อวานนะครับถ้าเกิดมีเทคนิคอะไรนะครับก็ที่สังเกตได้นะครับ เรียกว่าสิ่งที่สังเกตได้นะครับก็ มาแบ่งปันนะครับตามที่บอกว่าเมื่อวาน นะครับก็ให้ตามเลข A หวยไทยนะครับที่เอามาแทงฮานอยตามแทงนะครับก็48นะครับเมื่อวาน48นะครับเหลือ94นะครับ9449อีกตัวหนึ่งนะครับก็ลองตามไป ยันวันที่16นะครับก็ ลองดูไปพร้อมกันนะว่าจะออกหรือเปล่าก็สำหรับวันนี้นะครับมารับชมนะครับตัวเด่น2ตัวประจำวันนี้นะครับจะได้เลข นะครับได้เลขอะไรนะครับ ได้เลข6นะครับตัวแรกนะครับตัวที่2ก็จะเป็นเลข5นะครับเด่น6และเด่น5นะครับสำหรับฮานอยวันที่12 12 63นะครับ ก็สำหรับใครที่ รอนะครับใครที่รอเลขวินนะครับก็ มารับชมไปพร้อมกันเลยนะครับ
A few moments later.
ครับนะครับก็จะได้ตามนี้เลยนะครับก็ งงนะครับก็จะเร็วนะครับก็จะไปให้เร็วๆนะจะได้ไม่เสียเวลาดูกันมากนะครับก็ตามนี้เลยนะสำหรับเลขวินนะครับก็ตัวนี้เป็น53นะครับเลข53นะครับ
Okay.
ก็อาจจะเขียนติดๆไปนิดนึงนะครับก็ตามนี้เลยนะสำหรับหวยฮานอยวันนี้นะครับเด่น6และเด่น5นะครับแล้วก็
Nope.
ตัวจับคู่ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับใครที่ยังไม่มีเว็บเล่นนะครับหรือมองหาเว็บใหม่ๆมั่นคงปลอดภัยนะไม่ผ่านเอเย่นนะเว็บตรงการันตีนะครับก็เว็บ betway เลยนะเว็บนี้นะครับก็ถ้าไม่แน่จริงก็ เขาอยู่มานานแล้วนะเว็บนี้นะครับก็ลองไปศึกษาดูได้นะครับหรือ ตามที่บอกนะครับ มีนะครับมีทั้งสล็อตนะครับแล้วก็บาคาร่านะครับแล้วก็ หวยนะครับหวยก็จะมีฮานอยหวยไทยนะครับก็
Okay.
rate ของค่อนข้างดีเลยนะครับก็ลองไปดูกันได้นะครับหรือ ใครอยากสนใจสมัครนะครับก็หรือเข้าไปดูนะครับสามารถเข้าไปดูได้ก็ลิงก์สมัครลิงก์ที่เข้าอยู่ใต้คลิปเลยนะครับก็ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก็สำหรับใครที่ อยากยัง ไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับหรือไม่อยากพลาดกิจกรรมช่วงปีใหม่นะครับก็ add ID Line นะครับตามต้นคลิปมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม